น้องไปไหนอ่ะลูก
ว้าย
ก้อนน้องไปไหนอ่ะ พี่ก้อน พี่ก้อนน้องไปไหนลูก
ไปที่
อ๋อ
เอ๊ะหนูกำลังเล่นนี่กันอยู่ ปกป้องไม่ให้ฐานล้ม ใช่ไหม แต่ก็ฐานล้มหลายรอบไม่ได้
ก้อนแม่ไลฟ์สดมีคนดูตั้งยี่สิบสองคนเลย
ไหนอะ ฮัลโหล ยี่ห้อ
ยี่สิบสอง
โอ้ย เร็ว เว้ย สถานีไม่หนาว กำลังจะไปใส่ ไปเป็น เดี๋ยวแล้วไม่เป็นไร ไปไหน ไม่กลับ
อ้าว
มาเล่นก่อน
ไปทางไหนมาเนี่ย อ๋อ
มามันไปอื้อ อยู่ที่พี่แอนแล้ว พอ
เขาเก็บยังอ่ะ
พอ
ไป
น้องพักแล้วเหรอ
เออ น้องหนาวไม่ไหวแล้ว
เอ้าไหนบอกไปขี้แล้วก็จะมาไง
สั่น
ไปลูกไป เปลี่ยนชุดยังอ่ะ
ยังนี่มาเอาเสื้อผ้า
ไหนมา
เสื้อผ้าไหน
ไม่เอามันมานี่ล่ะตรงนั้นมันทรายเดี๋ยวก็กดทราย
ก็นึกว่าจะอยู่นี่ก็เริ่มไปนู่นแล้วเพราะว่าเข้าห้องน้ำอยู่นู้น
มีคนดูยี่สิบคนเลยเหรอ ตั้งไว้อย่างเงี้ย ไลฟ์สด โอ้
จะว่าอะไร
ยี่สิบเอ็ดคนละ เออเขาคงมันเงาตุคุ่มตะคุ่มเนาะ คงอะไรวะ
เอาเสื้อผ้าอย่าง
เอ้ย
อะไรวะ
เอ้ย มันเหรอ
เตรียมตัวห้านาทีขึ้นนะครับ สนุกไหมลูก วันนี้คงหลับสบายแล้วนะเรา ไปนอนไปนอนกับเจ้าสัวปะล่ะ
ไม่เอา
เอา
เราที่ไหนอ่ะ
ไปนอนที่บ้านเจ้าสัวไง
คือที่ก็ทำมาจากเนี่ยก็จะมาจับโก ไอ้โถไปทางนั้นเลยโถไปทางนี้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดินไปเอาดาลิงก่อน อันนั้นผ้าของเจ้าสัว
ไม่โอหาเสื้อก็ไม่เจอเนี่ย
เสื้อเขาอยู่ในกระเป๋าจอยปะ
กระเป๋าเจออยู่ไหนอ่ะ
เป๋าจอยอยู่นู่น
นี่ของต้อมใช่ไหม
แต่ยิง มีคนดูสามสิบคนเลย แล้วลดลงมาแล้วเหลือยี่สิบแล้ว
อะไรนะ
มีคนดูสามสิบคน ตอนนี้มียี่สิบคน ทำไมเยอะอ่ะ
ก็วันนี้เขาปีใหม่ไง
นี่ไง
สวัสดีครับเออก็แลกเปลี่ยนพูดคุย
อ่ะ แลกเปลี่ยน
สถานที่ท่องเที่ยวเอาหรือจะคุยไหมไม่คุย
มา
ไม่เอาอ่ะไม่เอาให้ลูกไลฟ์ให้ลูกไลฟ์
นี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะลูกพูดลูกพูด
ลูกขอดู
ลูกพูด
อ่าทะเลกับภูเขาหนูชอบอะไรลูก ชอบสระว่ายน้ำ อ่า ต่อให้เรามีทั้งทะเลทั้งภูเขาเขาก็ชอบแค่สระว่ายน้ำอยู่ดีเอาไปถามลูกสิครับมาโฟกัสอะไรพ่อล่ะ สวยมากอันนั้นคืออะไรอะ
ไม่อยาก
เสร็จแล้วลื้อก็ไปคนคนดูต้องพูดให้เขาอยู่ดิ อันนี้หาดขนอม ขนอมมีขนำขนำขนม
ถือหน่อย
อันนั้นเขาเรียกหาดอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ เพิ่งเป็นการมาครั้งแรกถ้าใคร
มายี่สิบ
ใครไม่เคยมา อำเภอขนอม เพิ่งการเป็นการขับรถลงใต้ครั้งแรก
เอาถือให้หน่อยเดี๋ยวเอาลูกก่อน
สวัสดีครับเป็นการขับรถลงใต้ครั้งแรกครับ มาแบบ มันเราไม่ไม่เห็นกันเนาะ
ไม่เจอไปไหนอ่ะ
ขับรถลงมาใต้เพิ่งรู้จักอำเภอขนอมครั้งแรก ขนอมเนี่ย มันอยู่ระหว่างกลาง นคร
เอาถอดก่อนถอดก่อน
ศรีธรรมราช กับ อะไรวะ
ถอดด้วยนี้เอาใส่รองเท้าก่อน
กับ เทศบาลนครสุราษฎร์ ถ้าคนที่เอาเขาวางมาเลยเห็นไหมล่ะ ถ้า ถ้า คนที่ไม่เคย เราบ้านอยู่ภาคเหนือเนาะอยู่นครสวรรค์แฟนก็อยู่อีสาน
มาพ่อ
ถ้าเราไม่ได้เคยมาทางเนี้ย เราก็จะไม่รู้จักอำเภอนี้เนาะซึ่งมันอยู่ใกล้กับสมุย แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับขนอม <laughs> มันเป็นเมืองเล็กๆไปดูโรงไฟฟ้ามา ให้อัวโมกอัวก็โมไปเรื่อยเลย
เออโม้ไปเลยเพราะว่า
ไปดูโรงไฟฟ้ามา
มีคนดูตั้งสามสิบกว่าคนในตอนแรก
มันเหลือสิบสี่ตั้งแต่อัวมาโมแล้ว มันโอ้มันมืดแล้วอ่ะมันจะไม่เห็นอะไรแต่จะบอกว่าเดี๋ยวมันสลับกล้องยังไงวะเนี่ย
สลับกล้องมันจะมีตัวนะ
อ่าเจอแล้ว โอ้กล้องมันมืดแล้วอ่ะมันแทบจะไม่เห็นอะไร
มีเปิดแฟลชได้
อ่ะหรือเอาไปดิอ่ะเจอแล้ว ไม่ได้ เอาจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคครับเอาวางไปเลยอย่างนั้นนะ ถ้าไลฟ์แล้วไลฟ์ทิ้งอย่างนี้อย่าไปไลฟ์เขาเสียเสียดายคนมาดู
สิบเจ็ดคนแล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยมาไลฟ์ใหม่นะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยว นี่วันนี้เขาบอกแล้ว
สิบเอ็ดคนแล้ว
เขาบอกแล้วว่าสี่สี่เอ้ยเขาบอกแล้วว่าสี่สอง ถูกต้องไหมครับ ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันมีสี่ถึงสองตัว
<laughs> ไอหวยออกสี่สี่ใช่ไหม เขาบอกสี่มาแน่อ้าวโหมาเว้ย
สี่สอง เขาให้สี่สอง
ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไลฟ์ใหม่